The best in life for free.
สวัสดีค่ะ ทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เป็นดิสกาย วันนี้ก็ จะมากินทุเรียน ให้เมลิน่ากินนะคะรถไม่กินเพราะว่ารถเก็บทุเรียนไว้ให้กับเมลิน่าแล้วก็ทุเรียนกวน มาดูซิว่าเมลิน่าจะกินให้ไหม Say hi to everyone honey. อันนี้คือทุเรียนกวนนะ <laughs> ฟังเสียง You want this? อันนี้จะเป็นทุเรียนสดนะ ดูนะ นางจะกินไหม ตายแล้ว เด็กเก้าเดือนกินทุเรียน เพิ่งจะเก้าเดือนกับสิบกว่าวัน ไม่จับนะคะ เพื่อน ให้ลูกกิน Durian โชว์ให้ดูแล้วกันนะ ถ้าแม่กิน Durian โชว์เดี๋ยวแม่โดนพ่อกินหัว กินโชว์ไปเลยที่รัก เดี๋ยวแม่กินโชว์เดี๋ยวพ่อกินหัว อร่อยไหมคะ อืม อร่อยอ่ะ พ่อเขาบอกว่า เวลาเธอจะเอาลูกฉัน ขึ้นไลฟ์สดทำคลิปอะ แต่งตัวให้ลูกสาวฉันบ้างนะ มัดพงมัดผม ทำผมให้ลูกฉันมั่ง แต่งหน้าแต่งตาให้ลูกฉันมั่ง นึกอยากจะเอาขึ้นก็เอาขึ้น ผมก็ไม่มัดให้ ขอร้องอะ มัดผมให้ลูกฉันด้วย กินเยอะไม่ได้นะคะ ทุเรียนเด็ก อืมนางชอบมากเลยทุเรียนกวนเนี่ย จะกินในมือหม่ามีด้วยเหรอ อืมมันเสียดายเนาะทุเรียน ต้องสั่งมาจากประเทศไทยทุเรียนสด ทุเรียนกวนนี้ สองร้อยห้าสิบหรือเปล่าไม่แน่ใจ อยู่ที่สี่ดอล แต่ทุเรียนกล่องเนี้ย อยู่ที่สามสิบแปดดอล เอาสามสิบคูณสามสิบแปด ก็ตกเป็นเงินไทยเท่าไหร่ แล้วแต่ค่าเงินขึ้นค่าเงินลงด้วยนะ แล้วแต่เรท จะ ขึ้นขึ้นลงลงไม่เหมือนกันแต่ละอาทิตย์ ชอบนะ ถ้าทำเสียงแบบเนี้ย ถ้ากินแล้วทำเสียงชอบนะ ติดใจด้วย ค่อยๆกินลูก ไม่ให้เขากินเยอะนะ เพราะว่าที่เนี่ยมันหน้าร้อน กินเยอะไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งทุเรียนอะน้ำตาลเยอะ แล้วเขาจะแบบเขาจะไม่นอนกลางวันอะเขาจะคลานไปคลานมาแล้วแบบ เหมือนเขาดีดมาก เพราะว่าน้ำตาลมันขึ้นสูงเนาะพอน้ำตาลมันขึ้นสูงปุ๊บเขาจะดีดแล้วเขาก็จะคลานไปทั่วบ้านเลย แล้วเขาไม่ยอมนอน พอแล้วลูกจะกินอีก พอแล้วค่ะ <laughs> เปิดกล่องให้เปิดกล่อง พอแล้วจ้า เก็บไว้กินพรุ่งนี้นะ จะกินนางไม่พอใจ เดี๋ยวแม่เปิดให้เดี๋ยวแม่เปิดให้ ไม่กินตัวนี้เนาะรู้สึกว่านางจะกินกวน เดี๋ยวแม่เปิดกวนให้นะ ทุเรียนกวนนี้ รถไปซื้อมาเองสองอัน กินไหม ไม่กินใช่ไหมแล้วหนูจะให้แม่เปิดทำไมเนี่ย ก็กินกับนางนั่นแหละ หมดไปสองอัน ก็เลยบอกให้พ่อนาง ว่าแกไปทำรถ เลยไปซื้อให้หน่อยสิ Durian กวน รู้ไหมพ่อเขาซื้อมาให้ตั้งสามอัน เนี่ยอันสุดท้ายนะ อันที่ห้าเนี่ย ก็คือกินกับลูกอะ่ะ เก็บไว้กินพรุ่งนี้เนาะ หนูกินเยอะไม่ได้หรอกมันหวานมาก จะให้เปิดกล่อง ไม่เอาแล้วลูกเอ้ย แม่ป้อนหนูหนูก็ไม่เอา หนูจะกินเอง แต่ก็เลอะหมด แม่จะให้หนูไปนอนแล้ว บ๊ายบายทุกคนลูก มาเอาที่นี่ ช่วงนี้ต้องใส่กางเกงให้เขาใส่เสื้อให้เขา เพราะว่าเขาคลานไปทั่ว แล้วเวลาเขาตื่นมาเขาตามหาแม่ไม่เจอ เขาก็จะคลาน ไปทั่วเลย ยูเปิดแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวยูรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโทรทัศน์มา ยูอย่าไปเล่นของมันนี้สิ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง เอ็ม ดี Sky ด้วยนะคะ